โครงงานการวางแผนเพื่อดำเนินการธุรกิจ และวิธีคิดต้นทุน รวมถึงการหาค่าต่างๆ ในการทำธุรกิจ
ธุรกิจที่เราเลือกนะคะ เราเลือกทำธุรกิจผลิตครีมบำรุงผิว ชื่อบริษัทเมกาจำกัด โรงงานตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี บริษัทมีการวางแผนที่จะเปลี่ยนเครื่องจักรเก่าที่ใช้งานมาแล้ว 5 ปี เครื่องจักรใหม่ผลิตครีมบำรุงผิวรุ่นเก่ามีราคาต้นทุน 1,400,000 บาท รวมค่าส่งและค่าติดตั้ง อายุการใช้งาน 10 ปี ไม่มีมูลค่าซาก และจะสามารถขายเครื่องจักรเก่าได้ในราคา 800,000 บาท สำหรับเครื่องจักรใหม่มีราคาต้นทุน 2 ล้านบาท ค่าส่ง 20,000 บาท ค่าติดตั้ง 5,000 บาท อายุการใช้งาน 10 ปี มูลค่าซาก 400,000 บาท การลงทุนในเครื่องจักรใหม่คาดว่าจะเพิ่มรายได้ให้กับบริษัทในปี 1-2 ปีละ 400,000 บาท ปีที่ 3-4 ปีละ 500,000 บาท และปีที่ 5 ปีละ 600,000 บาท การนำเครื่องจักรใหม่มาใช้ทำให้ต้องมีผลทำให้ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเพิ่มขึ้นปีละ 40,000 บาท และต้องการเงินทุนหมุนเวียนเพิ่มขึ้น 50,000 บาท และคาดว่าจะได้รับเงินลงทุนหมุนเวียนดังกล่าวกลับมาในปีที่ 5 อัตราภาษี 20% และคิดค่าเสื่อมราคาเป็นเส้นตรง อัตราต้นทุนเงินทุน 10% จงคำนวณหา เงินลงทุนสุทธิเริ่มแรก เงินสดจ่ายซื้ออุปกรณ์ใหม่หาได้จาก ค่าเครื่องจักรใหม่ บวกค่าขนส่ง บวกค่าติดตั้ง 225,000 บาท เงินสดรับจากการขายเครื่องจักรเก่า 800,000 บาท หักภาษีเนื่องจากกำไร 20,000 บาท เหลือ 780,000 บาท บวกเงินทุนหมุนเวียน 50,000 บาท เงินสดลงทุนเริ่มแรก 225,000 บาท ลบ 780,000 บวก 50,000 บาท รวมทั้งสิ้น 1,295,000 บาท
กระแสเงินสดดำเนินการรายปี กระแสเงินสดดำเนินงานรายปีในปีที่ 1-2 นะคะ รายได้เพิ่มขึ้นจากการนำเครื่องจักรใหม่มาใช้ 400,000 บาท หักค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากการนำเครื่องจักรใหม่มาใช้ 40,000 บาท หักค่าเสื่อมราคาเพิ่มขึ้น 20,000 บาท กำไรก่อนภาษี 340,000 บาท หักภาษี 20% นะคะ 68,000 บาท กำไรหลังภาษี 272,000 บาท บวกค่าเสื่อมราคาส่วนเพิ่ม 20,000 บาท กระแสเงินสดดำเนินงานรายปี 292,000 บาท เงินสดดำเนินงานรายปีในปีที่ 3-4 รายได้เพิ่มขึ้น 500,000 บาท หักค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น 40,000 บาท หักค่าเสื่อมราคาเพิ่มขึ้น 20,000 บาท กำไรก่อนหักภาษี 440,000 บาท หักภาษี 20% 88,000 บาท กำไรหลังหักภาษี 352,000 บาท บวกค่าเสื่อมราคาส่วนเพิ่ม 20,000 บาท กระแสเงินสดดำเนินงานรายปี 372,000 บาท
กระแสเงินสดในปีสุดท้ายของโครงการ กระแสเงินสดในปีสุดท้ายของโครงการปีที่ 5 รายได้เพิ่มขึ้น 600,000 บาท หักค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น 40,000 บาท หักค่าเสื่อมราคาเพิ่มขึ้น 20,000 บาท กำไรก่อนหักภาษี 540,000 บาท หักภาษี 20% 108,000 บวกค่าเสื่อมราคาส่วนเพิ่ม 20,000 กระแสเงินสดดำเนินงานรายปี 452,000 บาท บวกเงินทุนหมุนเวียนสุทธิ 50,000 บาท บวกมูลค่าซากใหม่ 400,000 บาท กระแสเงินสดปีสุดท้าย 902,000 บาท ระยะเวลาคืนทุนหาได้จากปีที่ 3 บวกกระแสเงินสดสะสมปีที่ 3 หารด้วยกระแสเงินสดปีที่ 4 ระยะเวลาคืนทุนได้เท่ากับ 3.91 ปี
5. ระยะเวลาคืนทุนคิดลด DPB ระยะเวลาคืนทุนคิดลด DPB เท่ากับ ปีที่ 4 บวกกระแสเงินสดคิดลดสะสม 255,653.02 หาร กระแสเงินสดคิดลด 560,071.03 เท่ากับ 4.46 ปี 6. มูลค่าปัจจุบันสุทธิ NPV NPV เท่ากับ 305,418 7. ดัชนีกำไร PI PI เท่ากับ 1.2358 8. อัตราผลตอบแทนภายใน IRR IRR เท่ากับ 17.2808% วิธีการหาค่ามูลค่าปัจจุบันสุทธิ NPV ดัชนีกำไร PI และอัตราผลตอบแทนภายใน IRR โดยใช้แอปพลิเคชัน Financial Calculator ทำได้ดังนี้ โดยแทนค่าเรท 10% จากโจทย์ และแทนค่ากระแสเงินสดรายปีได้ดังนี้ ปีที่ 0 ลบ 1,295,000 บาท ปีที่ 1 ปีที่ 2 292,000 บาท ปีที่ 3 ปีที่ 4 372,000 บาท และปีที่ 5 902,000 บาท ใส่ข้อมูลเสร็จแล้วทำการกดปุ่ม Calculate หลังจากนั้นแอปก็จะทำการคำนวณและแสดงผลออกมาดังตัวอย่างในกรอบสีชมพู